เวลาเราตั้งใจที่ทำสมาธิ เป็นประสบการณ์ของเราก็คือเรามีความคิดแทรกเข้ามา เป็นระยะระยะ จะสังเกตเวลาเราสวดมนต์ เมื่อใจเราจดจ่ออยู่กับการสวดมนต์ เราไม่ค่อยคิด เหตุที่เราไม่ค่อยคิดเพราะว่า สติของเราเนี่ย จดจ่ออยู่กับ ตัวอักษรที่เรากำลังสวด เรากำลังร้อยเรียงคำพูด ในการสาธยายมนต์ ดังนั้นความคิดจะไม่แทรกเข้ามา หรือแทรกเข้ามาน้อยมาก แต่ผลที่ได้ก็ยังไม่ถึงกับเป็นสมาธิที่สมบูรณ์ คราวนี้ถ้านั่งหลับตาภาวนา สิ่งที่เป็นอุปสรรคก็คือความคิด ถ้าเราต้องการให้จิตสงบ ถ้าเราตั้งเป้าหมายว่าจะทำให้จิตสงบ ความคิดก็จะเป็นอุปสรรคของเรา แต่ถ้าเรา ไม่มีความรู้สึกว่าความคิด เป็นอุปสรรค แต่ความคิดเป็นอุปกรณ์ในการให้เราเข้าถึงธรรมะได้ ความคิดนั้น ก็จะเป็นประโยชน์กับเรา แต่ไม่ใช่ว่าเราไปเสริมความคิด แต่ให้เรารู้ว่าเราคิด ให้เรารู้ทันว่าเราคิด ถ้าเรา ฝึกฝนรู้ทันความคิดไปเรื่อยๆรู้ทันความคิดไปเรื่อยๆเราจะ ลดน้อยความคิดลงไปเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นวิธีการอย่างหนึ่ง ซึ่งเมื่อเรารู้ทันความคิดแล้วเนี่ย โดยที่เราไม่ไปปรุงแต่ง ไม่ไปต่อเติมไม่ไปเสริมอะไรกับความคิดนั้น เมื่อความคิดดับไป สมาธิก็จะเกิดขึ้น เกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้น ถักทอร้อยลัด เป็นสมาธิที่แข็งแกร่งมากขึ้น พร้อมที่จะนำมาไป พิจารณาธรรมะ ในกฎเกณฑ์ต่างๆ ที่เป็นกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ ดังนั้นพื้นฐาน ของความเข้าใจในเรื่องความคิดเนี่ยเราต้องกระจ่าง ว่าความคิดนั้น หาใช่อุปสรรค แต่ความคิดนั้นสามารถแปรเปลี่ยน มาเป็นประโยชน์ ในทางปฏิบัติของเราได้ ขณะที่เรารู้ทันความคิด สติเราบังเกิด เราสามารถดึงกลับมาอยู่กับลมหายใจ เพราะขณะที่เรากำลังเพลินอยู่กับความคิดนั้น จิตเราจะล่องลอยออกไป ไปพร้อมกับความคิด แต่ถ้าเรารู้ตัวเราดึงกลับ ความคุ้นเคยกับการดึงกลับมา ความคุ้นเคยกับการดึงกลับมา จะค่อยๆทำให้เรา มีสติ มีกำลังของสติมากขึ้น เมื่อเรามีกำลังของสติมากขึ้น สมาธิเราก็จะแข็งแกร่งมากขึ้น อันนี้ก็เป็นวิธีการ ที่นักปฏิบัติ ที่รู้เท่าทันความคิด ก็ใช้ประโยชน์ของความคิดให้เป็นประโยชน์ ดังที่กล่าวมานี้ ท่านลองสังเกตดู ถ้าเราไม่เผลอ ในการวูบไป เราก็จะเผลอ ในการคิด เผลอวูบไปนั้นนะกำลังจิตของเราต่ำ เรายังไม่เข้มแข็ง หรือว่ามีความเผลอความง่วง แต่ถ้ามีความคิด จะเป็นอุปสรรคอย่างมากกับสมาธิ เราต้องดึงกลับมา อยู่กับลมหายใจ ดึงกลับมาอยู่กับลมหายใจ ความคิดนั้นก็จะค่อยๆน้อยลงน้อยลงน้อยลง อันนี้ก็เป็นหลักในการปฏิบัติในการเพิ่มพูนให้สมาธิเราแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ก็ขอให้อยู่ กับความสงบต่อไป